สวัสดีครับผมปอนครับ
สวัสดีครับ โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา3คนอีกครั้งนะผมกับช่อง IPOND TV นะครับนี่ก็จะเป็น Reaction กับอนิเมะผนึกเทพบัลลังก์ราชันใน EP ที่ 105 นั่นเองนะครับผมก็เมื่อหลังจาก EP ที่แล้วเนาะก็ทีมของเข้าเฉินก็ตอนนี้กำลังจะไปกันที่มณฑลชักเนาะแล้วก็เหมือนมีวี่แววว่าจะได้เจอกับทีมล่าอสูรอีกทีนึงเนาะนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยผมกับ
ทีมละอสูร
Reaction ของตัวอนิเมะเรื่องนี้ใน EP ที่ 105 นะครับ
前往雅克星城执行下一个任务前，需要穿过幽暗沼泽，这片区域为机莫测，
น้ำ
大家不要分散行动，提高警惕。团长，我们为什么不飞啊？魔族腹地，飞行容易暴露行踪，非紧急情况，我们还是徒步前进。团长，这里面不会有什么不太好的东西吧？大家小心行事。
มันน่ากลัวจริง
这雾气浓得有点不正常啊！光头啊，要不我们手拉手一起走吧？
อุ้ย
หายไปหมดละ
อุ้ยมาแล้ว
โอ
อุ้ย้โห
ไปจับนิ้วเขาด้วย
团长，
โอ้โหกระจายกันหมดเลย
你们在哪儿啊？麦兜，你会保护我的，对吧？
ภาพลวงตา
ไม่รู้ว่าหมอกเนี่ยจะเป็นแบบหมอกลวงตาหรือเปล่า เอา
大家人呢？小白花，
เอา
你怎么在这儿啊？
อ๋อคนนั้นที่เขาชอบ
别怕，我会保护你。
น่าจะเห็นภาพหรอ
ภาพหลอน
โดนหมอกกันหมดเลย
好呀，
ได้เลย
好呀。
เอา โอ้ย
哥哥，你看到我的球了吗？
ไม่เห็นนะอันนี้ตะกร้อ
我的爸爸妈妈不见了，球也不见了。
โอ้
มันมีหลายอย่างเนาะ หรือว่าออกมาจากตัวเดียวอะ
ไม่มั่นใจ
糟了，走散了。有毒！
อ้าวไม่ทันว่ะ
โอ้
ทันนะ
โดนจับ
别信，
โอ้โหผมเกอยู่ทรงมาก
我怎么在这儿？团长，你怎么
ขนาดห้อยหัวนะเนี่ย
เก่งเกิน
ต้านแรงโน้มถ่วงสุด
竟然没能一网打尽。
อ๋อตัวเดียวจริงด้วยว่ะ
不过好久没有这么丰富的收获了，
โอ้โห
先吃哪个好呢？
สูรเจ็ดราชาปีศาจดอกไม้
ราชาปีศาจดอกไม้
这个绿色看上去真新鲜。
โอ้โห
先赢。
เอาแล้วเว้ย
ลงมาหมดแล้ว
在我天才炼药师面前，你这点毒算什么？
อ๋อ
你们几个认错了，这是怎么回事？
แต่สวยนะ
就听说魔鬼花王阴险狡诈，从不在人前露面。之前被你所困，不过是我们将计就计，以身作
ถึงว่าแบบว่ารูปแบบเนาะ
แผนซ้อนแผน
饵罢了。
เออ
竟被你们几个算计了！你以为一场戏，真嚣张起来，今天就是你的死期！
ปัง
เอ้ย
谁的死期还不一定呢。
เออเออ
今日不解决你，将来还会有更多人被困死在这迷雾中。
เอาเอา
เอ
เออ
อ ว้าว
ฮึบอึสอุ้ย ตาย
魔鬼花王也不怎么样嘛，恐怕没那么简单。
อ่า ฟื้นคืน
องครักษ์ดอกไม้
你的花外已经全死。
<laughs> จบ
ใช่เออปะเออ <laughs> มาแบบปัง
เนี่ยปังปัง
ๆ <laughs> ปังของจริง
现在结束了。
โอ้โหใจถล่มเลยเว้ย
全堵住了，团长，我们出不去了。
可恶的人类，别以为这样就能得胜！你们也别想活！
เนอะ
มาละ ได้เวลา
皓月，
เออ
皓月竟然能利用风属性魔法将毒素聚在一起。
สารพิษมารวมกันด้วยกัน
รวมไว้
เป็นลมไฟ
ไฟต่อ
เออ
เผา
อุ๊
而且还把这些毒素全都吸收了。
ดูดซับสารพิษ กิน
อ่ากิน
皓月，你到底还有多少变态的能力啊？
啊！是魔鬼花王的魔镜。
กิน
อ่ะ
<laughs> กินไปแล้ว
แกชักช้า
เออ
你说你又要去进化了？好吧，遇到危险就呼唤我，
วิวัฒนาการอย่างเงี้ย
我会立刻赶过去。
ไปแล้วเหรอ
หัวที่ห้า
โคตรไว
ปาชนะ
อันนี้คือปลาฉนากนะจ๊ะ
ปัชนา
飞过湖面就到雅克族的领地了。
เป็นเท่
那又过来
เจอแน่ ปัชนามาแล้ว
โอ้
โอ้ยโหดนะเนี่ย
我的帅脸！
集中注意力，小心水下。
เหมือนพิรันย่าเหมือนกันนะ
水姐队的。
โอ้โหมีพลังซะด้วย
我操！他飞上来了！
โอ้โห
โอ้โห
这东西难道是个狐狸？
ขึ้นมาละ
เออเออเออตบ
เอา
我到底往哪儿丢呢？
เอาตายแล้วไม่มีน้
团长知道这是什么吗？
这是巨妖，太古时代的生物，它们是风属性魔兽，有着极快的速度和爆发力，平时也喜欢群居生活，这个习性使得它们极为难缠，而且它们还是一种罕见的商品，它们的鳞片和鱼皮可以制作高级防具，
ำโอ้
骨头则是一些传说级武器不可或缺的材料。至于巨妖肉，
มีมูลค่าว่ะ
可以磨成粉末，做成优质的疗伤药。
โอ้โหสรรพคุณเยอะ
แบบโอ้โห
จับให้หมด
อ่ะเก็บเก็บ
但他们生性残暴，
ตัวใหญ่
领地意识极强，任何招惹他们的生物都会被
บอก
บอสเหรอ
追杀，直到死亡。团长，你不早说！
มาโอ้ยโหเรียกปกป้องกันเลยอะโอ้ย
快要撑不住了！
ช่วยหน่อย
3秒后，大家散开。
กระจายออก
救命啊！这么多人，还跟着我呢！巨妖天性趋光，特别喜欢亮闪闪的东西。
อ๋อ
想必是你的光头被他们圣杯11，收服他们。
มาฟีด
เร็วมาก
ฟรีดค่ะ
千里，寒天一侧。
ฟีดให้หมด
吓死我了！光头，没事吧？
บอสเลยเดี๋ยวบอสมาอีกเลย
ตัวใหญ่
เด้งกลับปาชนากอะ
有什么东西来了？不好，这是巨妖之王的气息！快撤！巨妖之王，没错，他是巨妖族的领袖，有着风雨空间双重属性。在太古时期，无数强者都想要猎杀他，可却无一人生还。只因他是10级魔兽。
โอ้โหดับ10โอ้โหตาดีด้วยโอ้ไม่ให้บิน
โดนแรง
你竟然失效，他用风压封锁了空域。
โอ้โหโคตรโหด โอ้โห
ช่วยช่วย
โอ้โหไม่อยู่อ่ะ โอ้ย เออลงไปก่อน
这威力，开玩笑的吧？
ไม่จบ
什么？这家伙还来？
เอาอีกยิงอีก
大家进永恒之塔！
โอ้โห โอ้ต้องหนีก่อน
浩辰，受伤了吗？
光头，没事吧？
没事，到永恒之塔就安全了。
主人，发生什么事了吗？
还好团长及时出手，不然我们就团灭了。
真是吓死人了，我们还真是倒霉。
ฮะ
หา
อย่าบอกนะตามเข้ามา
เปิดมิติได้ปะ
เออนี่มิติดีกว่า
เออ
โอ้โห
โหดว่ะ
แกเอ้ย
ก็ระดับ10นะ
โหดเวอร์
อีไหลเคอร์ซือต้องฝีมือเธอแล้วมั้ง
มองมอง
放肆！
มาแล้ว
区区畜生！
รอยยิ้ม โอ้ย ไปเลยอ่ะ
那巨妖之王竟然能穿透永恒之塔！我建议趁此机会，大家在永恒之塔内休整一下，以便躲开巨妖之王的搜索。
ว่ายน้ำว่ายน้ำ
อันนี้ทีมล่าอีกไหมเนี่ย
เอออีกฝั่งหนึ่ง
อันนี้เหมือนตามมาตลอดเลยนะตามหลังมา
顺着爆炸的气息找过来，还以为会有猎魔团呢。
ไม่เจอ
这么多的巨妖，那巨妖之王去哪儿了？
嗯，这些巨妖身上的伤口似乎是猎魔团造成的。难道这支猎魔团有能和巨妖之王一战的能力？
从这些残留的痕迹来看，他们去了雅克行省。
说不定这支猎魔团就是我们要找的那支。看来我们的新猎物已经上线了。
我们在永恒之塔休息了3天，将灵力恢复到了最佳，这才再次赶路前往雅克星省。到了，这就是下个任务的地点。
这就是雅克族的营地，也太大了吧！团长，这儿这么大，周围又这么森严，我们该怎么完成猎杀100只雅克族的任务啊？
ในสุดก็เดินทางมาถึงแล้วเนาะกับค่ายของเผ่าอสูรในมณฑลชักที่แบบว่าหมายความว่าต้องมาปฏิบัติภารกิจของเขาต้องมาแบบจัดการให้ได้100ตนเลยอย่างนี้ก็ต้องมารอดูกันใน EP หน้าว่าจะยังไงเพราะว่าตอนนี้ทีมล่าอสูรก็คือตามหลังมาติดๆได้กลิ่นว่าที่นี่เหมือนจะมีร่องรอยของการต่อสู้อะไรอย่างนี้ก็เลยตามมาแต่พอมาถึงปุ๊บไม่เจอ
ไม่เจอ
ไปไหนไม่รู้ล ชาปาชนาก็หายไป
หายไป
ก็มีความสงสัยเกิดขึ้นแต่ว่าเหมือนพบหลักฐานบางอย่างเนาะคิดว่าน่าจะเป็นฝีมือของทีมล่าอสูรนี่แหละ
อืมที่แบบว่าอาจจะเป็นทีมเออประมาณ
เป็นทีมที่อยากเจอด้วยอะไรอย่างนี้
น่าจะใช่แน่ๆก็เลยเดี๋ยวต้องตามไปเจออีกทีหนึ่งอะไรอย่างงี้แต่ว่าโอ้โหก็ดูเดือดมากสำหรับ
นั้น
EP นี้เพราะว่าไอ้ราชาปาชนะมันก็ระดับ10อ่ะ
อ่า
อสูร
เออ
ระดับ10โห
เนาะเก่งมากจริงๆมีทั้งแบบว่าเป็นธาตุลมใช่ป่ะ
แล้วก็เป็นธาตุมิติ
อืมแล้วก็เปิดมิติ
มิติอีก
เออ
อะไรอย่างนี้เออ
ชอบตอนที่มันเป็นบินบนอากาศอ่ะแบบไปว่ายน้ำบนอากาศอ่ะ
เออ
เออ
โคตรเก่งเลยแล้วก็ขนาดแบบว่าฝั่งของพวกเฮาเฉินแล้วกำลังจะหนีเข้าไปในหอคอย
หอคอย
หอคอยนิรันดร์
นิรันดร์ละ
นิรันดร์
ก็ยังจะแบบฝ่ามิติเข้าไปอีก
ตามเออ
เปิดมิติเข้ามา
จะทะลุเข้ามาจนเกือบจะพังแต่ก็ดีที่แบบว่าอีไหลคือสื่อเนาะ
อ่า
อืม
มาปรากฏกายพอดีนะอะไรอย่างนี้ส่งดวงตาวิ่งหนึ่งทีไปเลยแสดงว่าน่าจะแบบว่ากลัวมากจริงๆ
ไปเลย รู้แหละเออ
ก็เลยแบบว่าหนีไปอะไรอย่างนี้แต่ก็ต้องยอมรับว่าแบบว่าโหดมากจริงเนาะ
อืม
โคตรเก่งขนาดลูกๆมันยังเก่งเลยนี่แบบว่าพอถึงเป็นราชาถึงแบบว่า
อืม
อืม
โหดมากสุดๆเลยอะไรอย่างนี้เนาะก็เดี๋ยวเราดูต่อแล้วกันว่าใน EP หน้าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับโอเคแต่นี้ก็จบแล้วนะผมสำหรับ Reaction กับอนิเมะผนึกเทพบัลลังก์ราชันใน EP ที่105นะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากให้ทาง IPOND TV ใน X ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเรา3คนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอใหม่ทีนึงกับ Reaction ใน EP หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ